I just wanna love who you really.
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว alien zone นะครับ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะมีอีเวนต์ใหม่มาแหละวันนี้วันพฤหัสนะครับผมไม่ได้มารีวิวนะแต่เราจะมาทำการ <laughs> 1-1กับน้องเลก่อนนะ อันนี้บอกก่อนเลยว่าผมแบบไม่ได้เล่นมา อันที่แบบเล่นจริงจังนะผมไม่เล่นจริงจังมาประมาณ 4 เดือนได้แล้วล่ะเพราะผมไม่เล่นจริงจังมาตั้งแต่ธันวาแล้วนะครับที่เหลือแบบเล่นแบบ เข้ามาเล่นแบบเหยาะๆเฉยๆแบบไม่ได้ฝึกแบบโหดขนาดนั้นอ่ะ แต่ก็นะ ประมาณ4 เดือน5 เดือนแล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบฝีมือเรากันตอนนี้นะเดี๋ยวเรามา สร้างห้อง1-1กันดีกว่า ไหนเอ่ย เฮ้ยผมไอ้นี่หมดยังวะ เขาเรียกว่าอะไร กระสุนเสริมอะใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรผมก็ลืม นะ อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะดูดิเพิ่งเข้า login มานะครับผม login แล้วแจกไอ้นี่ด้วยนะอีเวนต์นี้ login แล้วแจกชิ้นส่วน frame นะ สักครู่นะเอ้ยมันอยู่ในไหนวะนี่วะไม่มีเลย เดี๋ยวเรา ซื้อก่อนแล้วกัน มีของมาขายใหม่ด้วยนี่วะ โอเคเราไม่จริงจังไอ้พวกนี้อยู่แล้ว <gasps> กูมาซื้อแม็กกระสุนฮัลโหล โอเคเราจะซื้อเป็นกระสุน ไรเฟิลนะผมกับ SMG นะที่ผมจะเล่น2ปืนนี้ซื้ออย่างละ2เลย14 วันไปโอเคครับซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างห้อง1-1กันดีกว่ามาปิดช่วยเล็งด้วยนะเปิดช่วยเล็งกันลูกตุ๊ดเขาเล่นกันไอ้น้อง นี่ ขอตึงๆ ขออยู่ฝั่งฟ้านะทุกคนพอดีช่วงนี้ตาผมแบบ ค่อนข้างพร่ามัวนะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะว่ามันแบบ สีแดงมันจะกลืนกินกับไอ้นี่ใช่ป่ะพื้นหลังของโหมดเนี้ย ผมก็เลยอยากอยู่สีแดงแต่ไม่เป็นไร อยู่สีฟ้าไปก็ได้ นะตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆนะไม่มีบั๊กนะผมเวลาเนี้ย ผมเลยรีบมาเล่นก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ stream ด้วยนะแต่คลิปเนี้ยจะลงพรุ่งนี้นะครับผมจะ stream วันนี้นั่นแหละ พี่ครับเฮ้ย FC ผมเหรอ นี่ วันไหนนี่ บอกเลยอัดอยู่นี่อัดอยู่ครับ ผมพิมพ์ไม่ได้อะ อะไร อัดอยู่เองได้ออกคลิปพี่แล้วเองรู้ไหม <laughs> เป็น FC ผมนะคนนี้เขาบอก55มาว่ะ มาดิผมกล้าเฮ้ยไม่หรอกมั้ง ทรงแบบโหดมากนะผมก็ไม่เล่นโหดแล้วล่ะตอนเนี้ย ยิงหัวไม่โดนเลยดูดิผมพยายามจะเล็งหัวนะ ไม่ได้หัวเลยอะมือมันแบบ นิ้วมันสั่นอะแต่ก่อนผมแบบนิ้วนิ่งมากเลยนะตอนนี้นิ้วสั่นไปหมด นะพอดีแบบทำงานด้วยมือแบบ ล้าๆอะไรไม่รู้นะทุกคน เขาเล่น snipe เหรออุ้ย นายยิงหัวโอเคโอเคโอเคในเมื่อเล่น snipe เดี๋ยวเราจัดให้ snipe ก็ไม่เล่นนานเลยนะ ออกมา สับมีดด้วยเป็นไงเฮ้ยไอ้เหี้ยมันออกแล้ว สัตว์เร็วอ่ะมึงอ่ะ มึงเร็วนักเหรอไอ้เหี้ยไม่โดนทุกคน ไม่น่าสับมีดรอเลยฮะ ไม่งั้นได้ยิงออกฐานตายแล้วทุกคนฉากเมื่อกี้ ทำไม่ค่อยได้นะออกฐานตายเอ้ยจะกดยิงไม่โดน อึ๊บโอ้ ความคมหายหมดนะ ไม่เป็นไร เล่นเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าเกมเนี้ยมันแบบหายบั๊กอย่างตอน10 โมงเงี้ยจริงๆนะผมจะพยายามแบบลงคลิปเรื่อยๆเลยนะทุกคนผมจะลงคลิปโคตรบ่อยเลยเกมเนี้ย โอเคชนะแบบคนแรกนะขออนุญาตเตะนะครับผมเพื่อไม่เล่นกับคนเดิมนะ มาแล้วว่าอุ้ย OM มาดิ เนี่ยดูดิทุกคนมันกดเริ่มเลยนะ มันกดเริ่มเลยบอกเลยถ้าแบบเล่นตอน10 โมงตอนอะไรเงี้ยดูดิแม่งไม่มีบั๊กเลยอะชอบมากทุกคนแบบเนี้ย เหมือนเกมตอนสมัยก่อนเลย โอเค JK มีนนะครับผมเข้ามารับชมนะก็คือคนที่แข่งตาที่แล้ว <laughs> นะโอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยโคตรโหด ยิงได้2 นัดเองทุกคน เลือดแม่งเหลือครึ่งหนึ่ง อุ้ยโหดไปไหนกูยิงหัวได้แล้วโอ้ทุกคนอุตส่าห์ยิงหัวได้ เสียดายว่ะ เขาก็ยิงหัวผมได้นะตะเกีย แลกหัวกันเลยโอ้โหไม่โดนเลยทุกคน แย่ว่ะผมมองไม่เห็นว่ะ ปรับแสงสุดเลยนะดูดิ เฮ้ยยังไม่สุดเหลืออีกหน่อยนึงช่างมันนะ ไม่ได้ช่วยถือว่าเพิ่มหน่อย <laughs> ผมออกฐานตายอ่ะโอ้ไม่ไหวกับคนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะทุกคนเล่นแบบเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว พยายามทำให้ดีที่สุด <laughs> โอ้ย ไม่ไหวนะ ได้หนึ่งหัวเว้ย แต่ผมไม่เห็นหัวนะเมื่อกี้ฟุกโดนหัวนะแบบตัวมันชุดดำมาแล้วผมมองไม่เห็นพื้นหลังเลย กลมกลืนไปหมด เอ้ยได้2 หัวเว้ย มาไงวะ โอเคอย่างน้อยสกอร์ก็ไม่เน่านะสกอร์เน่า 5-1 ร้องไห้ 6-1 ร้องไห้เลย โอ้โหโดนหัวทุกคน ไม่ได้วะโอเค ยอมรับ เราไม่เล่นนาน เดี๋ยวไปคนต่อไปนะ เดอะเบสมาก่อนมา เดอะเบสก็เดอะเบสนะ มา เปลี่ยนปืนเล่นบ้างดีกว่านะเล่นดาร์กไนท์ ออกทางแบบ โอ้ยมัวแต่สับปืนเฮียคิดว่ามันไปทางนู้น ชะล่าใจไปว่ะทุกคน โอ้ย โอเค เฮ้ยจะตายอยู่แล้วทุกคนโอ้ยได้ โรลลิ่งใช่ไหม จะจัดให้โรลลิ่งเลยเฮียมาดิ โรลลิ่งอะไอ้เฮียจะตายอยู่อีกแล้วว่ะทุกคนมันจะตายโคตรบ่อยเลย เฮ้ยสกอร์เน่าแล้วนะไม่เอานะได้สัก2ตัวก็ยังดีคนเนี้ย หนึ่งตัว คนนี้แบบไม่เก่งเลยนะดูสเต็ปแบบเป็นเลย ไม่เก่งเลยแต่ว่า ผมไม่ได้เล่นนานนะข้อเสีย ต้องแพ้ว่ะ ต้องยอม ฝีมือตกไปหมดโอ้ยดาร์คฟ็อกเข้ามาชมด้วยนะทุกคนเขาน่าจะมาเล่นแหละอุ้ยยิงหัว2นัดเลยตะกี้โอ้แจ๋ว ไม่เอาสกอร์เน่าอ่ะ เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกเดียวว่าทุกคนมันจะตายอ่ะนัดเดียวเอง โอ้ยนัดเดียวหลายรอบมากคนเนี้ย คือแบบตัวใกล้ตายอ่ะ นั่นนะ ให้มันได้อย่างงี้ เล่นเป็นซอเอ้ยซอซอบ้างนะ เฮ้ยจะตายอีกเดียวโอ้ยมันยิงโดนนะแต่ผมมัน damage ไม่เข้าเลย เกาะเขาหนาเลยอะเกาะผมเกาะฟ้านะ โอเคผมไม่เล่นกับคนเดิมนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมนัดกับดาร์ฟ็อกมาแล้วนะ โอเค เมื่อกี้คือ ไปนั่งคุยกับดาร์ฟ็อกมานะจะให้เขาอัดด้วยจะ collab ไงแต่เขาขี้เกียจอัดนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำรายการ1-1ต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวบอกทางก่อน ดาร์ฟ็อกนี่เล่นแต่โหมดผีป่ะผมจำได้ไปดูช่องเขาได้นะดาร์ฟ็อกไม่มีเกาะด้วย อันนี้ไม่ดีนะ ไม่รู้เขาจะมาเล่นกับผมกีตาร์ เว้ย เราดูเอาเปรียบเขาเกินไปปะวะเขาไม่มีเกาะ โอ้เขาเล่นปืนยิงไม่ทะลุกำแพงด้วยครับบูเทล พยายามยิงหัวนะทุกคนโอ้ไม่โดนหัว ทุกคน ผมจะต้องเล่นงัดสไนใส่เขาแล้ว เจอดักฟองทีจัดสักทีซะหน่อย จัดให้พี่เขาที สุ่มกำแพงไปทีนึง โอเค จะเล่นมีดนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อย่างเกรียนแหมผมมาแนวเกรียนอยู่แล้วดักฟองไม่ต้องกลัวหรอก เกรียนนะครับ AK ไปเกรียนนะฮะ เอา AK ไปเกรียน โอ้ย สุดจะเกรียน บอกเลย เดี๋ยวผมไม่เล่นกับคนเดิมแล้วโอเค เขาเหนื่อยแล้วด้วย เอาว่าผมเปลี่ยนคนเล่นนะคนสุดท้ายละพอ นะไปมาคนสุดท้าย เนี่ยมาเจอดักฟอกว่ะ ไปกดติดตามช่องเขาได้นะครับผมดักฟอกก็ ช่องเนี่ยผมขึ้นให้ตรงนี้เลยโอเคคนมากดติดตามได้นะค้นหาใน YouTube ดูนะ โอเค ผมมาเล่นกับใครก็ไม่รู้นะ ไปทางนู้นโอเคเขาไม่มีเกาะเยียวอ่ะคนเนี้ย ทำไมมันไม่ซื้อเกาะมาใส่กันวะทุกคน ผมไม่ได้บอกทางด้วยแหละ ผมกลัวแบบ เขาเล่นตุกติกอะ เล่นตุกติกก็คือแบบผมกำลังเขียนอยู่อะแล้วเขาบุกฐานกูเย้ยมีการ ซึ่งเป็นสิ่งที่กูทำบ่อยนะ ฝ่ายตรงข้ามกำลังเขียนอยู่กูจะบุก เฮ้ย เดี๋ยวเราเล่นเดทไนท์บ้างนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยเดทไนท์ยิงคนเนี่ย อุ้ยเอ้ยเล่นเฟรมเหรอได้ ผมยิงเดทไนท์ไม่เก่งเลยนะแบบไม่ได้เล่นนานแล้วจับปืนหาอะไรก็ไม่คล่องหมดเลย เจ๋ว เฟรมใช่ไหมไอสัตว์เอา ข้อความดิ่ง คันจมูกทุกคน อย่างเกรียนนะครับเฮ้ย กูนี่มันเกรียนจริงๆไอ้เหี้ยโดนมีดเหล่าอะครับ โอ้ยไอ้เคนี้ยิงไม่โดนเลยทุกคนเอ้ย ยอม ไอ้เคนี้แบบ ยิงว่าวเอาว่าวเอา โอ้ยเล่นสตอมว่ะ งัดหัวด้วยนะสักลองงัดหัวกูด้วย มาคนสุดท้ายเราจัดแบบ จัดเต็ม เฮ้ย <laughs> ตายแล้วโอเค แหมมันเลือดเหลือนิดเดียวว่ามันไม่ตายแหม นี่ผมชนะผมน่าจะมีเกาะเลยนะถ้าเขามีเกาะนี่ผมน่าจะแพ้แม่ก็สูสีเลยแหละ แต่ฝีมือนี่ก็ปกติอยู่นะไม่แบบโหดเวอร์วังอะไรขนาดนั้น โอเค ผมไม่รู้ว่าผมเล่นมีกี่คนแล้วผมก็จำไม่ได้นะแต่ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยววันนี้ผม stream ด้วยผมทำงานด้วยมันเหนื่อยนะครับผม เดี๋ยว ถ้าใครอยากให้ผมกางรหัสหรืออะไรเงี้ยทักเฟซไม่ได้นะผมขึ้นเฟซไว้ให้ตรงนี้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ
Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali.